เริ่มแล้วข่าวดีพม.ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางแจกของขวัญปี 69 อย่าพลาดออมสินโอน 1,000 บาทอีกหนึ่งกลุ่มโชคดีฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 25 มกราคม 2569 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านซึ่งก็เป็นข่าวดีของกลุ่มเปราะบางรับของขวัญปี 2569 จากทางพม.มีอะไรบ้างใครมีสิทธิ์เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปและก็อย่าลืมหากเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะซึ่งก่อนที่จะไปฟังของขวัญปี 2569 ของกลุ่มเปราะบางนะคะก็มาอัปเดตสำหรับอีกหนึ่งกลุ่มผู้โชคดีอย่าลืมนะคะอย่าพลาดนะคะออมสินโอน 1,000 บาทให้กับลูกค้าออมสินที่มีสิทธิพิเศษได้รับเงิน 1,000 บาทนั้นต้องกดรับสิทธิ์ก่อนวันที่ 31 มกราคม 2569 ผ่านแอป MyMo เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างที่จะได้รับเงิน 1,000 บาทซึ่งจะมีการโอนให้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ค่ะทางธนาคารออมสินได้ประกาศข่าวดีมอบของขวัญพิเศษรายละ 1,000 บาทต้อนรับปี 2569 โดยผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องมีเงื่อนไขและคุณสมบัติดังนี้นะคะก็คือเป็นลูกหนี้ที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน 200,000 บาทมีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า 3 ปีไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์และมีสถานะหนี้ปกติค้างชำระไม่เกิน 30 วัน ซึ่งธนาคารออมสินเน้นย้ำว่าสำหรับเงิน 1,000 บาทนี้จะเริ่มโอนภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อตนเองยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์และบัญชีร่วมกดรับสิทธิผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ 31 มกราคม 2569 และเงื่อนไขเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดนะคะซึ่งนี่นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของลูกค้าธนาคารออมสินนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบนะคะเตือนกันว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินรายละ 1,000 บาทจากธนาคารออมสินอย่าลืมกดรับสิทธิ์ภายในวันที่ 31 มกราคม 2569 ค่ะมาต่อกันที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แจ้งข่าวดีไว้แบบนี้นะคะสำหรับของขวัญปี 2569 ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมเติมความสุขให้ 4 โครงการนะคะของขวัญชิ้นที่ 1 นะคะบ้านเพื่อทุกวัย 73,517 หลังโดยการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย 21,426 หลังสำหรับเด็กคนพิการผู้สูงอายุภายใต้โครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยการซ่อมแซมบ้านผู้มีรายได้น้อย 21,611 หลังในโครงการของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเช่นบ้านพอเพียงบ้านมั่นคงบ้านริมคลองเปรมประชากรและบ้านที่ได้รับผลกระทบจากระบบรางกรณีไฟไหม้ไล่รื้อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อความต้องการประชาชนทุกช่วงวัย 27,759 หลังในโครงการของการเคหะแห่งชาติ และโครงการบ้านคนไร้ที่พึ่งเพื่อช่วยคนไร้ที่พึ่งเช่าบ้านผ่านโครงการบ้านคนละครึ่งของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ 2,721 หลัง ของขวัญชิ้นที่ 2 สวัสดิการฮิวใจ 322,430 คน โดยมอบเงินสงเคราะห์ให้กลุ่มเปราะบาง 308,228 คนการมอบอุปกรณ์ให้คนพิการ 3,000 คน การยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กในครอบครัวทดแทน 8,700 คน การมอบเงินอุดหนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ 1,107 คน และการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลคนพิการในครอบครัวอุปการะคนพิการ 1,395 คน อีกทั้งปรับเกณฑ์ประเมินความพิการให้คนพิการเพื่อช่วยให้เข้าถึงบริการและสิทธิสวัสดิการของรัฐอย่างทั่วถึงมากขึ้นสำหรับของขวัญชิ้นที่ 3 จากทางพม.นะคะ อาชีพใกล้คุณ 98,507 คน โดยดำเนินโครงการผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนด้วยการพัฒนาผู้บริบาลที่ครอบคลุม 5 มิติ มีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือนสามารถดูแลผู้สูงอายุ 87,800 คน และการพัฒนาทักษะอาชีพให้สภาเด็กและเยาวชน ผ่านโครงการเยาวชนต้นกล้าดีรีสตาร์ทชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างอาชีพใหม่หลังภัยพิบัติจากวิกฤตสู่โอกาสด้วยการพัฒนาทักษะสร้างงานสร้างอาชีพให้สตรี ครอบครัวเปราะบางและผู้ประสบปัญหาทางสังคม 3,000 คน และการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนการเคหะแห่งชาติ 6,250 คนใน 125 ชุมชนค่ะ และของขวัญชิ้นที่ 4 ชิ้นสุดท้ายจากทางพม.นะคะ พักหนี้ฟรีดอกเบี้ย 160,389 คน โดยการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้เช่าซื้อการเคหะแห่งชาติ ด้วยการลดอัตราดอกเบี้ย ขยายระยะเวลาผ่อนชำระ ลดอัตราผ่อนชำระ การลดค่าปรับ เพื่อให้กลุ่มเปราะบางมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย 39,943 ราย การปรับลดดอกเบี้ยสินเชื่อให้องค์กรผู้ใช้สินเชื่อปี 2569 ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจและช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยลดร้อยละ 1 จากอัตราดอกเบี้ยเดิมชำระในปัจจุบันช่วยสมาชิก 52,721 คนใน 443 องค์กร การพักชำระหนี้ให้แก่ องค์กรผู้ใช้สินเชื่อในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยของพอช.โดยไม่คิดดอกเบี้ยและค่าปรับเป็นระยะเวลา 6 เดือน ช่วยสมาชิก 3,146 คนใน 35 องค์กร สถานธนานุเคราะห์หรือสทค.นะคะ โรงรับจำนำของรัฐ ช่วยผู้มาให้บริการด้วยฟรีดอกเบี้ยนะคะ รับจำนำ 1 เดือนวงเงินจำนำไม่เกิน 5,000 บาท และพักหนี้ให้ลูกหนี้กองทุนส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อช่วยเหลือดูแลลูกหนี้ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยการผ่อนผันการชำระหนี้เป็นระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งการพักชำระหนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของลูกหนี้ โดยมีลูกหนี้ประมาณ 53,979 คนค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 4 โครงการนะคะที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.มอบเป็นของขวัญปี 2569 ให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็ลองศึกษาข้อมูลนะคะว่าได้รับสิทธิในส่วนตรงไหนค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นำมาฝากทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ